สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หากินแบบบ้านๆครับพี่น้องมื้อนี้สิมาเบิ่งเบ็ดห้วยป่าไผ่เฮาครับเหยื่อปูที่เฮาเสียบไว้ที่ยังอยู่นะครับพี่น้องก็มื้อนี้กะว่าสิมากู้เลยเสียบไว้แล้วก็กู้ไปนำเพราะว่าเดี๋ยวมันสิลึงครับกันเสียบไว้โดนเนาะเดี๋ยวอาจจะเอาเหยื่อใหม่มาใส่ กาได้เหยื่อแนวอื่นก็สิเอามาใส่ใหม่นะครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาเก็บกู้เหยื่อปูที่เฮาเสียบไว้มือสองมือละเพราะว่าก็กินดีอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ซุ่มที่มันยังเหลืออยู่บ่กี่หลังดอกครับแต่ว่าก็สิพาพี่น้องมาลุ้นมาเบิ่งนำกันแล้วก็สิกู้ไปเลยครับเดี๋ยวไปหาหม่องใส่ใหม่ <laughs> ไอ้ครับผมไปลุยกันครับนี่ครับผมพอใส่ไปโดนลังเทือมันปลามันก็สิลึงครับพี่น้องก็ต้องเก็บต้องกู้ไปนำถือบ่ถือก็เดี๋ยวเก็บเหยื่อไปนำครับพี่น้องอุ้ยปลาบ่หลายปานใดดอกพี่น้องเบิ่งจากทรงแล้วโอ้โอ้คือดินค่อยแท้
เคียงหน่อย
โอ้ยปลาคอหน่อยเดี๋ยวเอาถุงมา
ถุงยี่สิบ
อยู่นี่หั่นดินแหละครับพี่น้องลังนั่นโอ้ยดินตับตับตัวน้อยหน่อยครับพี่น้องนี่จุดเจียนั่นเลี้ยวไปมันดึงคอยนะ ครับพี่น้องโอ้ยมากู้กับถือกอยู่ได้พี่น้องโอ้โหเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับนะคุณนะโอ้ยใส่ปนอยู่ครับพี่น้องเห็นว่ากระไดนี่ครับผม <laughs> โอ้ตัวเด็กการอยู่ด้วยครับพี่น้องกับบ่ขี้ไล่ดอกนี่แหละครับผมกู้ครับผมเหยื่อตัวใดยังก็สิไปหาใส่หมองไม้ครับเดี๋ยวมันสิลึงใส่ไปโดนไรก็ได้บ่ดีครับพี่น้องต้องเก็บกู้ก่อนเต้ปูอีกตัวหนึ่งปูเก็บไว้พี่น้องใส่ได้อยู่บึ๊บเพราะว่าเอาไปใส่หม่องอื่นได้น้ำครับพี่น้องครับพี่น้องโอ้ยยังถือกอยู่ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่บ่มีตัวหมายนี่ เหยื่อยังเดี๋ยวเขาเบิ่งสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะเก็บ มิดซีดี อุ้ย นก ปูยัง
จัด
จัด เก็บเบ็ดครับพี่น้อง ไม่ลมเดี๋ยว ยังอยู่ไรเป็นลม เตะ ปูปูปู ปูนสิบ่ตายนะครับพี่น้องกันเขาเสียบ แต่ว่ากันเสียบบ่เป็นก็ตายครับพี่น้อง ครับพี่น้องบรรยากาศในมื้อเช้า ไหนมาตัวหนึ่งล่ะเก็บกู้เบ็ดก่อน ปลายังมาสวบ ตอก เดี๋ยวมือเอาปลาเข็งหน่อยมาใส่ปลาตอง มาคำบนละคำ มาหน่อยผู้เก่า ว่านอะไร แม่บอกว่า มองนี่บอกว่าอะไร นะครับพี่น้อง ได้เพิ่มอีกบ่ <laughs> นะครับผมหาอยู่หากิน ใส่ไว้พวกได้อยู่ได้กิน โอ้ยมันเงียบเถอะข้างนี้ เงียบกริบเลย ห้วยป่าไผ่ปีนี้ ปลาบ่หลายปานใดตัวพี่น้องเนี่ย ปลาหลายมันต้องตีดีกว่านี้ไหม นี่ครับผมเงียบมิดซีรี นั่งดีก็เงียบ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งจุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดเลาะนี่กัน มีปีงน้ำได้พี่น้องห้วยนี่ ครับผมเข้าเหนียครับ เดี๋ยวจังมือสิหาปลาเข็งหน่อยมาล่องใส่คามีปลาตองครับพี่น้อง ไปพี่น้อง หม่องสุดท้ายแล้วเด้บัดนี้ โอ้ย กู้เบ็ดอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย หม่องนี้อีกแล้วครับพี่น้องนี่มื่นอีกแล้วนี่ หม่องนี้ หม่องมื่นได้ตัว อ้าย นี่ครับผม บ่ถึก ก็ นี่ครับผมมากู้เพราะว่า ใส่แรกๆมันจะถือดีอยู่ นี่แหละ เดี๋ยวเราสิเก็บเบ็ดเก็บหยังแป้มกัน หลังนี่คือมีดึงเนาะพี่น้อง โอ้ยถึกถึกถึก เอาอีกแล้วพี่น้อง โตบ่ใหญ่ มันซ้ำกันบ่ เห็นได้ครับมันขวางครับพี่น้อง โอ้ย สิหลุดแล้วพี่น้อง พอดีเลยเนี่ย เรียบร้อยครับ แต้มที่สอง โอ้ย บ่ขี้ร้ายดอกครับ กู้เบ็ดก็ได้ การได้การ โอ้ย พี่น้อง ได้การ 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 ครับ ปูยังคือเก่า พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ครับ ปูมันยัง เฮาก็เดี๋ยวเอาไปใส่หม่องอื่นครับพี่น้อง เปลี่ยนหมายลองเบิ่ง เอาแหนใส่จักหน่อยก่อน ปูจั่งบ่ตายครับ ใส่แหนนำ แดดออกแล้วพี่น้อง ปูเฮายังดิ้นดาวๆ ดาวๆ ดาวๆ อยู่นะพี่น้องเอ้ย ไปครับผม โอ้ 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 นี่ เงียบครับ หลังนี้ก็ได้ น้ำก่อพี่น้อง น้ำก่อ น้ำก่อ ปูเฮายังอยู่ครับ ตัวนี้น้อย <laughs> ครับผม โอ้ย หลังนี้ ปลาเด้อนั่นพี่น้อง ว่ามันหยังน่ะ ปลาตัวนั้น โอ้ ถืกปลาเสยครับพี่น้อง <laughs> ว่ามันบ่ถืก นี่ห้อยออดต้อนอยู่นี่ พันหลบอ้อมเลยครับตัวนี้ โอ้ย มื้อนี้คือมีแต่รุ่นนี้วะพี่น้อง ปลารุ่น โอ้ นี่ครับผม ผมสิตายแล้วตัวนี้ <laughs> ปะงาบ ปะงาบเลยพี่น้อง เอ้ย แต้มที่สามครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศห้วยป่าไผ่เฮาครับพี่น้อง มื้อนี้เก็บกู้เบ็ดเบิดแล้วครับพี่น้องเบ็ด เดี๋ยวเบิ่งผลงานกันเนาะครับ ขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้องบัด <laughs> สั้นแฮง ไปครับพี่น้องไปเบิ่งผลงานมัน นี่ครับผลงานเฮาพี่น้องสามตัวงามๆเลยครับมื้อนี้ ว้าย กู้เบ็ดกะบ่ขี้ร้ายแล้วครับพี่น้อง นี่รุ่นกำลังต้มเลยครับพี่น้อง ตัวแรกสิน้อยกว่าหมู่เนี่ยกำลังป่น นี่ครับผม ครับพี่น้องผลงาน
ครับ
ปลาสามตัวนี่ครับผมสามตัวพอดีเลย ใส่งามๆ แล้วก็อันนี้ปู เอากลับไปหาหม่องใส่ใหม่ครับพี่น้อง เพราะว่าใส่โดนแล้วมันสิเขาเอิ้นเนี่ยมันสิลึง มันสิลึงเนาะสิลึงเหยื่ออาจสิหาเหยื่อใหม่มาใส่ได้ปลาเค็งน้อยสิลองมาเสียบลองเบิ่ง ขามีปลาตองกินพี่น้องน้ำห้วย ก็ นี่แหละครับผมวิธีแบบบ้านๆเฮามื้อนี้เหยื่อปู บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับห้วยป่าไผ่ สิได้น้อยได้หลายอีกเรื่องนึงแต่ว่าได้แน่นอนครับพี่น้องแต่ว่า งึดคือกันล่ะครับมันตัวใหญ่ไปใส่บุญนี่ตัวปลาคอใหญ่ๆปกติบักละโลได้ครับกิน ก็ แสดงว่าปลากับ ปลาใหญ่ก็สิอึดอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ารุ่นแบบว่ารุ่นแขนรุ่นหยังก็สิมีอยู่กับนี่ครับกับรุ่น กำลัง ต้มแซ่บๆ <laughs> ครับมื้อนี้ก็ เอามาลุ้นเบ็ดนำกันเนาะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปนะครับ คลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิ้งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ